เมื่อไรเดอร์มารับพัสดุตอนเย็น
ครับผมมารับพัสดุครับพี่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ลูกค้าออเดอร์นี้สั่งเป็นอ่องปูสูตรพิเศษหนึ่งมันปูเข้มข้นสองซีฟู้ดแล้วก็สาหร่าย แล้วก็ม่อนดองกับกุ้งดองอย่างละหนึ่งกระป๋องค่ะ พอคุณแม่ส่งให้ไรเดอร์เสร็จ คุณแม่ก็เหมือนลืมอะไรไปอย่าง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
คุณแม่ไปหยิบกองค่ะทุกคน ยังยังไม่จบและสิ่งที่คุณแม่ทำต่อคือ คุณแม่ไปเอาของคืนจากไรเดอร์
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลยสิวะ
เท่มากเลย เท่มากเลย เอาของมาแล้ว โอ้ยไรเดอร์เท่มากเลยครับ โอ้ไม่รู้ว่าจะ skill ขนาดนี้
ลูกค้าทักมาถามว่าส่งวันนี้เหรอคะ เห็นขึ้นว่าไรเดอร์กำลังมาส่งลูกค้ารอแป๊บนะคะไรเดอร์กำลังตีกลองอยู่ค่ะ
ค่ะ
ผมว่ากูเห็นอยู่นะ
ใครว่าพี่ไรเดอร์คนนี้เท่บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ช่วยกันแชร์ไปให้ถึงพี่ไรเดอร์คนนี้ค่ะ